พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์แฟชั่น เอ ที รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ SCOOPY i Chupa Chups รุ่น Limited Edition มาพร้อมกับสโลแกนใหม่ fun นะจุ๊บจุ๊บ โดดเด่นด้วยสีสันความ fun กับลายใหม่สดใสรอบคัน มันคือความสนุกครั้งใหม่ของ Honda SCOOPY i ลวดลายสีสันจัดจ้าน ช่วยนึกถึงรสชาติหอมหวานของอมยิ้มในวัยเด็กที่หลายคนชื่นชอบแบบเหนือกาลเวลา มันคือความร่วมมือกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของแบรนด์ชั้นนำจากสองวงการนั่นก็คือ Honda ผู้นำวงการรถมอเตอร์ไซค์และ Chupa Chups แบรนด์อมยิ้มชื่อดังของโลกจากประเทศสเปน ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นับถึงวันนี้เป็นเวลา ห้าสิบสอง ปี เป็นแบรนด์ไอคอนที่เด็กๆหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีครับ SCOOPY i Chupa Chups ผลิตขึ้นมาเพียงแค่ สี่พัน คันเท่านั้นในราคาค่าตัว ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้อนหลังกลับไปในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา Honda เปิดตัว SCOOPY i ลาย Friends เป็นครั้งแรกในแบบ Limited Edition ผลิตขึ้นมาเพียงแค่ ห้าพัน คันเท่านั้นในราคา ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ก็ปรากฏว่าหมดลงไปอย่างรวดเร็ว ถัดมาในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Honda ก็เปิดตัว SCOOPY i คุมะมง Special Edition อีก ห้าพัน คัน ในราคาค่าตัว ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย หมดลงไปอย่างรวดเร็ว และในวันนี้กับการเปิดตัว SCOOPY i Chupa Chups Club Twelve รุ่น Limited Edition ผลิตเพียงแค่ สี่พัน คันเท่านั้น ถ้าคุณผู้ชมสนใจต้องรีบเลยนะครับ ไปที่ Wing Center ของ Honda ทั่วประเทศในเวลานี้ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Honda SCOOPY i ที่มีการเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาถึงวันนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด ปี มันคือมอเตอร์ไซค์ เอ ที ที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่ง ด้วยตัวเลขที่สูงถึงกว่า สองล้านสามแสน คัน ต้องบอกเลยครับว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ เอ ที ที่มียอดขายมากที่สุดในเมืองไทยของเรานั่นเอง และวันนี้ SCOOPY i Chupa Chups โดดเด่นด้วยความคลาสสิกกับสติ๊กเกอร์ลายกราฟิกที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Chupa Chups ผสานแถบสีลวดลายใหม่สุดลงตัว ให้กลิ่นอายความสนุกของวัยรุ่นยุค แปดสิบ ยุค pop culture ที่มีสีสันฉูดฉาดนั่นเอง รุ่นนี้ใช้วงล้อ สิบสอง นิ้ว พร้อมยาง tubeless นะครับ ก็คือยางที่ไม่มียางใน หมดปัญหาเรื่องของยางรั่วแบนกระทันหัน ใครที่ซื้อวันนี้นะครับรับฟรีหมวกกันน็อกรุ่น Limited Edition สีเดียวกับตัวรถ ใส่แล้วเด่นสะดุดตา ผลิตขึ้นมาพิเศษเพียงเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง Scoopy i โฉมใหม่ ที่มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ช่วงที่ผ่านมาว่า Honda จะมีการปรับโฉมใหม่ให้กับ Scoopy i นั้น วันนี้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่า Scoopy i ยังคงรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด จุดเด่นของ Scoopy i ในช่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่องของรูปโฉมดีไซน์ที่โดนใจคนไทยเป็นอย่างมาก ทุกคนนะครับที่ซื้อ Scoopy i บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าซื้อเพราะว่าชอบรูปโฉมดีไซน์ของมันนั่นเอง รวมถึงไฟหน้า แอล อี ดี Projector และ เอ ซี Socket ที่มีให้ใช้ และหลายคนให้เหตุผลว่าที่ซื้อเพราะขับขี่ง่าย ขี่ได้ทุกคนในครอบครัว ให้ความประหยัดน้ำเชื้อเพลิงที่สูงถึง หกสิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร กับเครื่องยนต์ Enhanced Smart Power สี่จังหวะสูบเดียว หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มาพร้อมกับระบบ Idling Stop System และ Combine Brake System ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า ท่านที่สนใจ Scoopy i Chupa Chups นะครับต้องรีบเลยมีเพียงแค่ สี่พัน คันเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยครับ